แม้นชีวิตอันตัวนี้มันหนักหน่วง เป็นบางช่วงแต่ใจเรามิสิ้นหวัง ปล่อยวางทุกข์ในบางคราเพื่อเติมพลัง เพื่อได้กำลังยืนหยัดเดิน สู้ต่อไป สวัสดีครับ พบกับผมคนเล่าไพร ในเรื่องนั่งห้างโป่งดินดำตอนที่5 เสี่ยธงได้ปิดชีพอีเห็นอมลายดอก และหิ้วกลับปางไปกับหมอก เมื่อมาถึงปางพัก ก็สั่งให้ดันลอกหนังออกทาเกลือผง ย่างถ่านไฟแดงๆ ส่วนตนก็ไปนั่งรอ เวลาผ่านไปสักระยะ เนื้ออีเห็นก็เริ่มสุก กลิ่นหอมอลหม่านป่าในบริเวณนั้น จนเสี่ยธงต้องลุกเอามีดจิ้มดูว่าส่วนไหนสุกแล้ว จึงตัดออกมากินแก้มเหล้าก่อน เสี่ยธง เนื้ออร่อยจริงๆด้วย มามาทุกคน เอามีดมาตัดเอา กินด้วยกัน ดึกๆแบบนี้ได้กินของป่ากับเหล้าดีๆแบบนี้ ก็เกินพอแล้วในค่ำคืนนี้ กวี จุก ดัน และหมอก ก็ได้เข้ามาตัดเอาเนื้ออีเห็นที่ย่างหอมกรุ่นบนถ่านร้อนๆ ไปนั่งแทะเป็นอาหารรอบดึก และกลับไปพักผ่อนที่ใครที่มัน ส่วนหมอกก็ยังคงหลับๆตื่นๆ คอยดูความปลอดภัยในปาง จนในที่สุด เวลาเช้าก็ได้มาถึง ทุกคนตื่นนอน เก็บข้าวเก็บของ แล้วจึงมานั่งต้มน้ำชงกาแฟด้วยหม้อสนาม และหุงข้าวเก็บไว้ เวลาผ่านไปไม่นาน จุก ดันและหมอก ก็ช่วยกันจัดแจงเสบียง หาอาหารใส่ท้องกันเรียบร้อย หมอกก็ได้พาจุกและดันไปตักน้ำ เพราะต้องขึ้นยอดเขาสูงชันเกือบทั้งวัน ข้าวเตรียมพร้อมแล้ว น้ำเตรียมพร้อมแล้ว หมอกก็ได้พาทุกคนเดินขึ้นดอยจำก่อ เพื่อมุ่งหน้าสู่โป่งดินดำให้ไวที่สุด อากาศช่วงเช้ายังไม่ค่อยร้อน จึงทำให้แต่ละคนนั้นขึ้นเขาได้เรื่อยๆ และไม่ค่อยได้หยุดพัก เมื่อได้ขึ้นเขาไปสักพัก ก็มาถึงดงก่อ ซึ่งเป็นดงต้นไม้ขนาดใหญ่ สูงราวๆ 20-30 เมตร บริเวณนั้นเต็มไปด้วยลูกก่อที่หล่นลงมา เปลือกหนาเริ่มเน่า ทำให้เมล็ดข้างในโผล่ออกมา ซึ่งมีรสชาติเหมือนเกาลัด สัตว์จำพวกฟันแทะ พวกเม่น กระรอก ชอบมาเก็บกินกัน เสี่ยธง นี่แหละ ลูกกอ เอาไปหมกกับไฟ อร่อยอย่าบอกใครเลยนะกวี ดูสิ รอยสัตว์มาแทะกิน กินกันเป็นกองๆเลย ดีที่มีเยอะ จึงพอให้ได้เก็บใส่กระเป๋ากันบ้าง แต่ละคนก็เก็บลูกก่อเพื่อเอาไปเป็นของเคี้ยวเล่นตอนตั้งแคมป์ เมื่อได้ลูกก่อกันพอสมควรแล้ว หมอกจึงพาเดินเบี่ยงเลาะตามขอบเขาอ้อมไปหาสันดอยที่จะพาลงไปณโป่งดินดำ จะได้ลดการปวดเมื่อยลงได้ เพราะไม่ต้องขึ้นสุด แต่เปลี่ยนมาเดินตามด่านสัตว์ที่เลาะอยู่ข้างเขาแทน เดินบ้าง นั่งพักบ้าง กินน้ำบ้าง เดินไปเรื่อยๆ จนถึงเวลาเที่ยงวัน ก็ได้พ้นดอยจำก่อ มาถึงสันดอยที่เป็นป่าดงดิบตั้งแต่สันเขาสูง นั่นแสดงว่าไม่ต้องพูดถึงป่าด้านล่างเลยว่าจะหนาทึบขนาดไหน ด้วยเอาแต่เนื้อหมูป่าแห้งมาและกินไปหลายมื้อ ทำให้หมอกเริ่มกังวล เรื่องอาหารขึ้นมา เพราะถ้าพักกินข้าวเที่ยงรอบนี้ เนื้อรมควันก็คงหมดไปแล้ว หมอก พักกันก่อน ขึ้นเขากันมานาน หมดเรี่ยวหมดแรงไปเยอะ เดี๋ยวพวกเราจะเป็นตะคริวเอาครับ เพราะเรี่ยวแรงตก เสี่ยธง เอาตามที่นายว่าเลย ฉันก็รู้สึกหิว เหมือนจะเริ่มปวดตาจนตาเริ่มลายแล้วล่ะ เมื่อตกลงกินข้าวเที่ยงก่อน ค่อยลงไปยังป่าเบื้องล่างกันเรียบร้อยแล้ว แต่ละคนก็เอาข้าวที่หุงเมื่อเช้าออกมาคนละห่อ กินกันแบบง่ายๆ แค่เนื้อแห้งรมควันกับกระเทียมสดเพียงเท่านั้น หมอก เสบียงเราเหลือแค่นี้แล้วครับ เหลือแต่ข้าวกับเครื่องปรุงแล้วครับ ตอนนี้เนื้อแห้งที่เรากินนั้นเป็นห่อสุดท้ายแล้วครับ กวี แล้วเราจะทำยังไงล่ะคราวนี้ เห็นไหม เพราะนายไม่ให้เอาของกระป๋องมา เสี่ยธง จะตกใจทำไมกวี ถ้าไม่เลือกกิน ไม่มีปัญหาหรอก สงสัยต้องออกล่าหาสัตว์ทำเนื้อเค็มแห้งก่อน ก่อนที่จะขึ้นนั่งห้างโป่งดินดำแล้วล่ะ ใช่ไหมหมอก หมอก ใช่ครับเสี่ย ไม่แน่ ระหว่างทางอาจจะเจอเนื้อดีๆก็ได้ครับ เพราะเราก็เข้ามาป่าลึกแล้ว สัตว์แถวนี้ก็ชุม ผมว่าเรื่องกับข้าวคงไม่ยาก ยังไงก็มีผักป่า และอีกอย่างข้างล่างเป็นลำธารเล็กๆ ไหลอยู่หลายสาย ไหลอยู่ติดๆกัน พวกสัตว์น้ำก็คงมีให้จับ เพราะหลายปีก่อน ที่ผมมาปลาพวง ปลากั้งปลาจาด มีอยู่เต็มไปหมดครับ เสี่ยธง เชื่อหมอกเขาเถอะกวี เขาโตมากับป่า รู้อะไรดีกว่าเราเยอะ อย่าไปพูดอะไรขัดหมอกมันเลย เมื่อกวีเห็นสีหน้าเคร่งขรึมของเสี่ยธง ผู้เป็นอา กวีจึงนิ่งเงียบไป เมื่อพักกันมานานแล้ว หมอกจึงชวนเดินทางต่อ รอบนี้เป็นการเดินลงเขา แต่เป็นเขาที่แอ่นลงไปเรื่อยๆ และเป็นป่าดงดิบตลอดทั้งแนว ทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนมาก เมื่อเริ่มลงต่ำไปเรื่อยๆ ก็เริ่มมีเสียงเขียดป่าร้อง ทำให้หมอกบอกทุกคนไปว่าได้ลงมาจนเกือบจะถึงพื้นป่าด้านล่างแล้ว และใกล้จะถึงแหล่งน้ำแล้ว เมื่อเดินต่อไปอีกพักใหญ่ๆ ในที่สุดก็ได้มาถึงป่าโป่งดินดำ แต่การที่จะไปถึงโป่งนั้นยังคงอีกราวๆครึ่งวัน หมอก ถึงจะยังไม่ถึง5 โมง 6 โมง แต่เราก็ต้องพักกันก่อนครับ ตอนนี้ก็เกือบๆจะ4 โมง พวกเราต้องหากับข้าวกัน เดี๋ยวมืดแล้วมันจะลำบากเอาครับเสี่ย เสี่ยธง ได้ได้ได้ ฉันว่าตามนายเลย หมอก เดี๋ยวเราหาพื้นที่ราบ และไม้แห้งเยอะๆ จะได้ไม่ต้องหาฟืนไกล ตั้งแคมป์ทำอะไรให้เสร็จ ก็ค่อยแยกย้ายกันไปหากับข้าวหาเสบียง เพราะยังต้องอยู่ที่นี่อีกหลายวัน เพราะไม่รู้ว่าถ้าได้ขึ้นห้างแล้ว สัตว์มันจะเข้าเลยไหม อาจจะต้องขึ้นห้างหลายรอบ ถ้าคืนแรก สัตว์ที่เราต้องการมันไม่เข้ามากินโป่ง เอาตามนี้นะครับ รีบตั้งแคมป์ จะได้ออกหากับข้าวกันครับ เมื่อสิ้นเสียงปรึกษาของเหล่าพรานแล้ว ก็ช่วยกันเอาฟืนมากองไว้ ตั้งเต็นท์ให้เหล่านายจ้างจนเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้ว หมอกจึงเดินไปบอกเสี่ยธงกับกวี หมอก ช่วงเย็นแบบนี้ ป่าทึบแบบนี้ คงจะมีอะไรให้ยิงทำอาหารบ้าง หรือไม่งั้น ถ้าเหนื่อยกันมากแล้ว เราก็หาจับปลาในลำห้วยนี้มาทำอาหารกันครับ เสี่ยธง ฉันว่าเดี๋ยวฉันกับกวีจะลองเดินตามลำห้วยขึ้นไป เผื่อเจอสัตว์อะไรพอกินได้จะได้สอยมาไว้กินกัน ส่วนนายก็หาปลาไว้ กันไว้เผื่อพวกเราไม่ได้อะไรกลับมาเลย หมอก ถ้าอย่างนั้นให้จุกไปด้วยดีไหมครับ เวลาได้อะไรจะได้เอามาง่ายขึ้น ส่วนดัน ก็ให้อยู่ช่วยผม ทำอุปกรณ์ดักจับปลาดีไหมครับ เสี่ยธง ก็ดี เอาตามที่นายว่านะหมอก เดี๋ยวฉันกับกวีและจุกจะไปละ เดี๋ยวจะมืดจะค่ำเอา หมอก ระมัดระวังตัวด้วยนะครับเสี่ย หมอก เมื่อเห็นเสี่ยธงไม่เคยถือตัวเลยสักครั้ง ถึงจะเป็นนายจ้างก็ตาม แต่ก็ไม่ได้เอาเปรียบตนเลย ยังช่วยหาทางหากับข้าวช่วยกันอีก ทำให้หมอกเลื่อมใสเสี่ยธงมากขึ้นเรื่อยๆ เสี่ยธงกวีและจุก ได้พากันเดินเลาะตามลำห้วย เพราะกลัวว่าถ้าไม่ยึดการเดินตามลำห้วยขึ้นไป ก็คงต้องหลงป่าเป็นแน่แท้ เพราะพวกตนไม่ใช่พรานพื้นที่ อีกอย่างหมอกก็ไม่ได้มาด้วย ทั้งสามคนค่อยๆเดินย่องเบาๆ หูนั้นคอยฟังเสียงรอบข้างอยู่ตลอดเวลา ตาก็สอดส่ายบนพื้นดินและยอดไม้ เพื่อหาเหยื่อนำไปทำอาหารในค่ำคืนนี้ ฟังทั้งหมอกกับดัน ก็พากันตัดหนามหวายมามัดรวมกันเป็นรูปกรวยขนาดใหญ่ แล้วจึงเอาไปวางไว้ตรงจุดน้ำตกกระทบแรงๆ นำเถาวัลย์ผูกยึดติดกับก้อนหินไว้เพื่อไม่ให้น้ำพัดหายไป แล้วจึงปล่อยไว้แบบนั้น ส่วนตนทั้งสองก็ไปหางัดก้อนหินหาจับปูผาใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ เผื่อได้แกงใส่ผักกูดข้างลำห้วย ซึ่งเป็นเฟิร์นชนิดหนึ่งที่สามารถนำมารับประทานอาหารได้ทั้งสุกและดิบ มักจะขึ้นตามข้างลำห้วยที่มีความชื้น ส่วนทางฝั่งของเสี่ยธงกวีและจุกก็ยังย่องไปตามลำห้วยเรื่อยๆ จนพบกับลูกไซใหญ่ หรือชาวบ้านแถบนี้เรียกกันว่าลูกมะห้างกำลังสุกงอม นกเขาเปล้าและนกนานาชนิด และนกเงือกดำต่างพากันเกาะกิ่งจิกกินลูกสุกกัน เสี่ยธง ดูจากลักษณะร่องรอยของสัตว์แล้ว เย็นๆอีกหน่อยคงจะมีอะไรเข้ากิน ยังไงเราก็พกไฟฉายมาด้วย ขากลับเราก็เดินลงตามลำห้วยลงไปหาแคมป์ คงไม่มีปัญหาอะไร คงจะไม่หลงหรอก ไม่แน่เราอาจจะได้เนื้อดีๆ ไปทำเนื้อเค็มย่างควัน ไว้กินในมื้อหน้านี้ เสี่ยธงพากวีและจุกหาที่ซุ่มดูว่าจะมีสัตว์อะไรเข้ามากินลูกไม้นอกจากนกเป้ากับนกเงือกดำไหม ทางฝั่งของดันกับหมอกก็ได้จับปูตามซอกหินใส่กระบอกไม้ไผ่ไว้ แล้วม้วนใบกล้วยป่าจุกปากกระบอกไว้ไม่ให้ปูออก จากนั้นจึงพากันไปตรวจดูกับดักปลา ลักษณะเหมือนไซดักปลาที่ทำมาจากหนามหวาย เมื่อปลดเชือกแล้วยกขึ้นมา ปรากฏว่า ปลาจาดปลาพวงและปลากั้งเข้ามาติดอยู่ตามซอกหนามหวายที่มัดรวมกันเป็นกรวย ดันกับหมอกจึงช่วยกันเอาปลาออก ตัดเถาวัลย์ขนาดเล็กมาร้อยปลาเป็นพวงไว้ แล้วจึงเอากับดักปลาไปติดตั้งที่เดิม ด้วยป่าค่อนข้างลึก คนไม่ค่อยเข้ามาบ่อยทำให้ปลาว่ายเต็มไปหมด มาทางฝั่งของเสี่ยธงกวีและจุก ก็ได้พากันซุ่มรอดูสัตว์เข้ากินลูกไม้ช่วงหัวค่ำ โดยซุ่มรอดูอยู่ตรงรากต้นเปยล้มขนาดใหญ่ เป็นที่กำบังอย่างเหมาะ เวลาผ่านไปจนเริ่มมีบรรยากาศรอบตัวสลัวสลัว และแล้วก็มีเสียงบางอย่างเดินเหยียบใบไม้มาค่อนข้างดัง เสี่ยธงไม่พูดอะไร เพียงมองหน้ากวีกับจุกแล้วพากันเพ่งเล็งสายตาไปทางต้นเสียงอย่างใจจดใจจ่อ และแล้วเจ้าของเสียงก็โผล่ออกมาเป็นหมีขอตัวใหญ่ เดินวนต้นไทรอยู่พักหนึ่งก็ใช้เล็บตะปบต้นไทรไต่ขึ้นไปยังกิ่งไทรด้านบน กวีกับจุกเห็นเสี่ยธงนิ่งอยู่จึงไม่กล้าเอ่ยถามอะไร จนในที่สุดเสี่ยธงก็ยกซาโก้.375ประทับบ่าพาดลำกล้องปืนกับรากไม้ที่ชี้ขึ้นด้านบน ตั้งท่าเล็งอยู่สักพักก่อนจะปลดเซฟ ไม่กี่อึดใจ เสียงแผดสนั่นของซาโก้.375ไรเฟิลก็กังวานก้องป่า พร้อมเสียงวัตถุหล่นฝ่าใบไม้หนาตกลงพื้นดินดังตุ๊บรุนแรง หมีขอผู้เคราะห์ร้าย จากคมกระสุนของเสี่ยธงได้ตายสนิทอย่างไม่ต้องสงสัย ทั้งสาม เมื่อเห็นภาพเบื้องหน้าเป็นไปอย่างที่ตนคิดก็ได้ลุกออกไปดูทันที กวี แม่นมากเลยอาธงสมแล้วที่เป็นสมาชิกสนามยิงปืน นี่มันตัวอะไรครับอา เสี่ยธง อ๋อ นี่เขาเรียกหมีขอหรือชาวบ้านเรียกกันว่าอีเห็นหมีนะ กวีอะไรนะครับ เห็นหมีผมไม่หวนนะครับอา แล้วกวีจึงหัวเราะชอบใจจนเสี่ยธง ต้องดึงหน้าใส่จนกวีต้องหยุด อยู่ในป่าในเขาแกจะทำกริยาอย่างนี้ไม่ได้กวี เดี๋ยวผีป่าผีเขา เขาจะว่าไม่นับถือ หัวเราะข้ามหัวเขา จำไว้ ไม่ว่าไปป่าที่ไหนก็ตาม ห้ามทำแบบนี้อีก กวี โถอาธง จริงจังไม่ได้ ปืนผาหน้าไม้เราก็มี จะกลัวอะไรมัน เสี่ยธง เลิกพูดเถอะ ไอ้จุก เอาปืนลูกซองมาให้ฉัน แกแบกหมีขอกลับแคมป์ไป จุกตอบรับไป ครับเสี่ย ทั้งสามพากันเดินกลับแคมป์พร้อมร่างหมีขอที่ไร้วิญญาณกลับไปยังแคมป์ เมื่อกลับมาถึง ก็เห็นหมอกกับดันนั่งย่างปลาโรยเกลือผงไว้รอ เพราะตอนแรกกลัวเสียธงจะไม่เจออะไร แต่พอได้ยินเสียงปืนก็ใจชื้นขึ้นมา เวลาก็เกือบทุ่มแล้ว ในเวลานั้นที่เสี่ยธงกวีจุกมาถึง หมอก เสี่ยนี่ก็หมานใช้ได้เลยนะครับ ได้ของอร่อยมาจนได้ มาครับ เดี๋ยวผมจัดการชำแหละเอง ดัน เดี๋ยวข้าไปช่วย เสี่ยคืนนี้ผมขอสัก 2-3 กึ๊บนะครับ กับแกล้มดีเหลือเกิน เสี่ยธง ได้ไอ้ดัน ไม่มีปัญหาหรอก รีบไปช่วยหมอกมันชำแหละ จะได้ทำกับข้าวกัน จุก แกก็ไปหุงข้าวไว้รอไป จะได้ไม่ต้องเสียเวลา มันเริ่มมืดแล้ว จุก เมื่อได้รับคำสั่ง ก็ได้เอาหม้อสนามของแต่ละคนออกมาหุงข้าว ส่วนหมอกกับดันก็ช่วยกันต้มน้ำร้อน โดยใช้กระบอกไม้ไผ่เป็นหม้อ เพื่อลวกถอนขนหมีขอก่อนจะชำแหละ ทำหิ้งไม้ทาเกลือย่างไว้เป็นเสบียงต่อไป ส่วนเครื่องในหมอก็เอามาทำเป็นต้มอ่อมในกระบอกไม้ไผ่ และเผาปูผาที่จับกับดันมาตอนหัวค่ำ ตัดใบตองมาปูพื้นหลายชั้น เอาปูลงไปวาง ส่วนผักกูดที่เก็บมาสุดท้ายไม่ได้แกงใส่ปลา เพราะได้หมีขอมาซะก่อน กับข้าวมื้อนี้มีทั้งอ่อมเครื่องในหมีขอ ปลาย่างเกลือ และปูเผา หมอกอดไม่ได้จึงเอาพริกแห้งมาลน เอามีดทุบกับท่อนไม้ไผ่ที่ใช้รองเป็นเขียง ละลายเกลือในน้ำ ขยี้มะขามเปียกที่พกมาด้วยลงไป เติมชูรสกับพริก กลายเป็นน้ำพริกน้ำจิ้มแบบป่า เสี่ยธง มื้อนี้มื้อใหญ่เลย ดีเหมือนกัน ได้ซดน้ำ กินแต่ของแห้งมาหลายมื้อแล้ว หมอกได้แบ่งปูต้มอ่อมหมีขอตักข้าวใส่พร้อมขอเหล้าเสี่ยธงใส่แก้วไม้ไผ่ที่ทำขึ้นเองไปถวายเจ้าป่าเจ้าเขาตามพิธีการที่อยู่ในป่าแบบที่เคยทำและแล้วข้าวก็ถูกหุงจนสุก ทุกคนมาล้อมวงกันเริ่มดื่มด่ำกับอาหารป่าและสุราที่พกมาด้วยอย่างอร็ดอร่อยโดยไม่รู้เลยว่ากวีนั้นได้ล่วงเกินป่าเขาเข้าไปแล้ว เมื่อต่างคนเริ่มอิ่มและเริ่มตึงหน้าด้วยฤทธิ์ของสุราอาจินที่เขาในดงไพรแล้ว ก็พากันเอนหลังหาไม้มาจิ้มฟันนอนตีท้องกันไปทั่วหน้า ทั้งห้าคนเผลอหลับไปในช่วงหัวค่ำเพราะความอิ่ม จนหมอกนั้นอยู่ดีๆก็รู้สึกเหมือนได้ยินอะไรบางอย่างมาไกลๆฟังไปฟังมา เหมือนฝูงแมลงอะไรสักอย่าง หมอก จึงลุกไปปลุกพวกเสี่ยธง หมอก เสี่ยครับเสี่ยครับตื่นก่อนครับไม่รู้มีเสียงอะไร ตรงมาทางแคมป์เรา เสียงลักษณะคล้ายฝูงแมลงบิน เมื่อปลุกเสี่ยธงแล้วจึงเดินไปปลุกคนอื่นๆต่อ และเสียงหึ่งๆนั้นก็ได้เข้ามาเรื่อยๆหมอก ดูท่าไม่ดีแล้วครับเสี่ยผมสังหรณ์ใจไม่ดีเอาเลยครับเสี่ย เหมือนว่าจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น เมื่อหมอกพูดเช่นนั้นเสี่ยธงก็ฉุดคิดถึงเหตุการณ์ตอนยิงหมีขอตกลงมา แล้วกวีเกิดปากดีเข้า เสี่ยธง เป็นเรื่องแล้วเจ้ากวีนะสิดันไปพูดลบหลู่ป่าตอนหัวค่ำ หมอก มันใกล้เข้ามาแล้ว สุมไฟครับ จะได้เห็นสถานการณ์ชัดๆจะได้ระวังถูกจุด จุกกับดันเมื่อได้ยินเช่นนั้น ก็ช่วยกันสุมไฟให้ลุกโชนขึ้น และในที่สุดเจ้าของเสียงก็โผล่มา กระทบแสงไฟฉายและแสงจากกองไฟ เป็นฝูงตัวต่อจำนวนมากบินมาล้อมแคมป์เหล่าเสี่ยธงไว้ จากนั้นพวกมันก็เริ่มบินเข้าโจมตีทีละตัวสองตัว หมอก เมื่อเห็นเช่นนั้น ก็ถอดผ้าขาวม้าคาดเอวออกมาปัด และเหล่าเสี่ยธงก็ต่างเอาหมวกมาปัดกัน จุกหยิบท่อนฟืนติดไฟมาชูขึ้นทำให้พวกมันถอยห่างออกไปแต่ก็ยังไม่หนี แต่แล้วก็ต้องกลับมาซวยอีกครั้ง เมื่อลมอยู่ดีๆก็พัดตามลำห้วยลงมา ทำเอากองไฟดับเหลือแต่ถ่านแดงๆมันจึงเริ่มพากันเข้าโจมตีอีกครั้ง คราวนี้ มันเข้ามาพร้อมกันทำเอาเหล่าเสี่ยธงวิ่งหนีกันละนาว แต่แปลกที่ว่ามันไล่ตามไปแต่ทางกวีวิ่งไปเป็นส่วนมากซึ่งก็เป็นทางเดียวกันกับที่ดันวิ่งไป ด้วยความมืดทำให้กวีและดันโดนต่อยไปคนละตัวสองตัว พากันร้องโอดอวยลั่นป่า เสี่ยธง วิ่งอ้อมมาหาหมอกเพราะเห็นว่าพวกมันไม่ได้ไล่ตามตนกับหมอก ส่วนจุกก็กระโดดลงในวังน้ำในลำห้วยปิดไฟฉายหลบอยู่ในนั้น หมอกได้ยินเสียงร้องของสองคนนั้น ก็ฉุดคิดถึงย่ามของพ่อตนที่น้าสายให้มา จึงล้วงไปในย่ามและเอาไฟฉายส่องดูก็พบว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ในย่าม และไปสะดุดตาเข้ากับขวดไม้ไผ่เล็กๆลงอักขระคล้ายตัวหนังสือล้านนาไว้รอบขวด และปิดฝาจุกไว้ หมอก จึงเปิดจุกดู ก็พบเป็นดินปืนอยู่ด้านใน หมอกไม่รอช้า จึงลองผิดลองถูก วิ่งไปหยิบฟืนที่ติดเป็นถ่านแดงๆวิ่งไปทางกวีและดัน ยกฟืนที่ติดถ่านไฟแดงๆขึ้นแล้วจึงกำดินปืนนั้นเขวี้ยงใส่ถ่านไฟทำให้เกิดลูกไฟลูกใหญ่ว่าไปทั้งบริเวณ พร้อมเสียงตัวต่อพวกนั้นบินถอยห่างออกไป เมื่อเห็นอย่างนั้นแล้วหมอกจึงเอ่ยวาจาขึ้น หากลูกหลานทำผิดสิ่งใดก็ขอขมาอาภัยแก่เจ้าป่าเจ้าเขา หรือผู้ที่อาภักรักษาอยู่บริเวณนี้ด้วย ขอปล่อยลูกหลานไปอย่าได้รังควานแก่กันเลย เมื่อพูดจบเสียงฝูงต่อก็ได้ถอยห่างออกไป เมื่อสถานการณ์กลับมาปกติจุกก็ได้ขึ้นจากน้ำมาเสียธง ก็ได้มาพยุงหลานตนกลับไปยังแคมป์ ส่วนดันนั้น จุกก็ได้ช่วยพยุงขึ้นมาเช่นกัน ต้องขอจบตอนที่5ของนั่งห้างโป่งดินดำก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนที่6สวัสดีครับ